สวัสดีครับ วันนี้มาลุ้นนะครับ เลขนอยนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผม เมื่อวานก็ตายายให้แตกไปสองเด้งนะครับ สองเด้งนะครับ นอยวี ตัวแรกเลยนะครับ สี่สี่ แล้วปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายด้วยนอยเอ้ยไม่ใช่นะนอยพินอยพิเปิดท้าย สี่สี่ ปิดท้ายด้วยนอยวีครับ หกเก้านะ สองเด้งหัวท้ายนะเริ่มแล้วก็ปิด จบลงอย่างสวยงามนะครับผม วันนี้นะครับ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมนะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าวันนี้ นะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ ตัวแรก สี่ก็ยังคงมาอยู่นะครับผม นะสี่ก็ยังคงมาอยู่นะครับผม นะครับ เนี่ยนะครับสี่ก็ยังคงมาอยู่เดี๋ยวรอดูตัวสองกันดูเต็มๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมีไหว้นะครับไหว้ทุก ทุกวันพระนะครับแปดค่ำกับสิบห้าค่ำเนาะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับนะที่ ที่ได้อาศัยบารมีตายายเข้ามาก็ได้ได้ เหมือนกับว่าคล้ายๆกับ อยากร่วมทำบุญด้วยนะครับก็ติดติดต่อทางไลน์ส่วนตัวมาหลายคน ก็พี่ก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่า เราจะไหว้เฉพาะวันพระเท่านั้นนะครับแปดค่ำกับสิบห้าค่ำ นะครับเพราะช่วงนี้ก็คือไปไปตลาดไปอะไรลำบาก นะครับนะไปลำบากจริงๆโควิดนะครับ ก็เลยต้องต้องขอเฉพาะวันพระก่อนเนาะ ไหว้ทุกวันมันก็ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับก็คือจะรวมยอดเป็นทุกวันพระไป แปดค่ำกับสิบห้าค่ำนะครับผมก็จะมีการไหว้ นะครับ อันนี้ตากับยายนะครับ ยิ้มนะครับ เมื่อวานได้สองเด้งมา เมื่อวานสิบสามกรกฎาคมนะครับสองเด้งเลย นะครับนอยพี่นอยพี่ ตัวแรกเลยสี่สี่ เปิดเปิดฉากมาก็เป็นสองล่างเลยตรงๆเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยนอยวีเนาะ สองตัวบนหกเก้านะครับ เมื่อวานนี้ สองเด้งเลยนะครับเมื่อวานนี้นะ วันนี้ก็ขอสองเด้งสามเด้งอีกนะครับตายายนะ นะครับอันนี้เห็นไหมฮะ รู้สึกอบอุ่นไหม เนาะ รู้สึกเหมือนกับอยู่กับญาติผู้ใหญ่นะครับ นะ เมื่อเช้ารปภมาเล่าให้ฟัง <laughs> ยังตกใจอยู่นะครับนะรปภมาเล่าให้ฟังเมื่อเช้า ว่าเมื่อคืนน่ะเห็นมีใครเดินมาทางนี้คนแก่ๆเราก็ตกใจ นะครับตกใจอยู่นะ ตัวที่หนึ่งนะครับ สี่จริงๆนะครับ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สองกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศต้นไม้ใหญ่นะครับที่คลุม ที่คลุมศาลตายายไว้นะครับต้นใหญ่มากนะครับ นี่ครับต้นไม้ใหญ่มากนะ ครับดูร่มรื่นนะครับผมดูร่มรื่น ใหญ่จริงๆครับ มาแล้วนะครับตัวที่สองนะครับ หนึ่งนะครับน่าจะเป็นหนึ่งนะหัวมาขนาดนี้แล้ว นะครับ ถ้าผิดเพี้ยนไปอีกก็คงไม่ใช่นะครับ สี่หนึ่งสวยนะฮะงวดนี้ สวยนะสวยนะเดี๋ยวมารอกันว่าจะเป็นสี่หนึ่งอะไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาแล้วนะครับ สี่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอตัวสุดท้ายกันนะครับผมมารอตัวสุดท้ายกัน ขอโชคขอลาภกับตายายด้วยนะครับนะฮะ หัวออกมาแล้วนะครับหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผมนะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาแล้วนะครับผมสวยงามมากครับ สี่หนึ่งสาม สวยงามมากเฮงๆรวยๆนะครับผม ตรงกับทะเบียนรถแอดเลย นะครับเต็มเต็ม เฮงเฮงรวยรวยทุกคนครับ